พบกับพระกิติคุณสิริคุโณในธรรมะคือคำตอบ วันนี้ก็จะได้มาชวนญาติโยมทุกคนทุกท่าน พูดคุยในประเด็นธรรมะหัวข้อเรื่อง เรียนรู้ความผิดหวัง เมื่อเกิดความผิดหวังเนี่ย เป็นสิ่งที่แน่นอนว่าทำให้เราทุกคนนั้นเกิดความรู้สึกเสียอกเสียใจ เกิดความทุกข์ทางจิตใจ เกิดความเศร้าโศก เรื่องของความผิดหวังเนี่ย เมื่อเกิดขึ้นกับใครแล้วเนี่ย มันเป็นสิ่งที่เราจะต้องตั้งรับให้ได้ ตั้งรับ การตั้งรับกับความผิดหวังเนี่ย มันก็คือการเรียนรู้อย่างหนึ่ง คนเราเมื่อเกิดความผิดหวังแล้วเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นผิดหวังในด้านหน้าที่การงาน เรื่องเรียน หรือความรัก เราก็จะมีการปฏิบัติกับตัวเองอยู่หลายแบบ แบบแรกก็คือตัดพ้อด่าทอตำหนิตัวเอง ว่าเรื่องแค่นี้ยังทำไม่ได้เลย แล้วจะไปทำอะไรได้ เรื่องง่ายๆแค่นี้ก็ตัวเองก็ยังไม่สามารถทำได้ แล้วอนาคตจะไปทำอะไรได้อย่างเงี้ย มันก็จะเป็นการตัดพ้อตัวเอง หรือถ้าเกิดผิดหวังเรื่องความรัก ก็จะโทษตัวเองว่าเรามันเป็นคนห่วย เรามันเป็นคนที่ดีไม่พอ อย่างนี้เป็นต้น อีกประเภทหนึ่งก็คือเมื่อเกิดความผิดหวังแล้ว ก็รู้จักที่จะตั้งรับเรียนรู้ความผิดหวังว่าตนเองนั้นเกิดความผิดพลาดอะไรตรงไหน ตัวเองยังต้องมีอะไรที่ต้องจะปรับปรุงแก้ไขอีก แล้วก็เดินหน้าเรียนรู้ปรับปรุงแก้ไข คือเมื่อคนเราเกิดความผิดหวังแล้วเนี่ย ถ้าเราเลือกที่จะมาเรียนรู้ความผิดหวัง ว่าเรามีอะไรผิดพลาดไป เรามีสิ่งไหนที่จะต้องแก้ไข อย่างเช่นเราสอบเข้ามหาลัยไม่ติด สอบเข้ายังไม่ได้อย่างเงี้ย เราก็จะต้องมาดูว่าอะไรที่มันทำให้เราสอบเข้าไม่ได้ เราก็ไปแก้ตรงนั้น นั่นมันจะเป็นการที่ทำให้ชีวิตของเรามันเกิดการพัฒนา ทำให้เก่งขึ้น ดีกว่าผิดหวังแล้วมานั่งตัดพ้อมานั่งโทษตัวเองอยู่ มันไม่มีประโยชน์อะไรเลย และความจริงอย่างหนึ่งที่ทุกคนมักจะลืมไปว่าชีวิตของคนเรามันไม่ได้มี มันไม่ ไม่ใช่ว่าจะสมหวังทุกอย่างทุกประการ มันเป็นไปไม่ได้ครับ ชีวิตของคนเรามันก็มีสมหวังผิดหวังคละเคล้ากันไป ชีวิตของคนเราจะเอาแต่ความสุขไม่เอาความทุกข์อย่างเดียว มันเป็นไปไม่ได้ คนที่ จะเอาแต่ความสมหวังอย่างเดียว จะไม่เอา ความผิดหวังเลยเนี่ย คนประเภทนี้จะยิ่งมีความทุกข์มาก เพราะว่าหวังในสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้ นี่ครับ มันก็จะกลับมาว่า คนที่ผิดหวังแล้วมันมีความทุกข์มาก มันก็คือคนที่คาดหวังกับสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้ คือ บางทีอ่ะเรา คาดหวังตามเกินความเป็นจริง บางทีความเป็นจริงมันอยู่เท่านี้ ระดับเนี้ย แต่ว่าเราไปคาดหวังไว้สูงเกิน อย่างเรื่องคน หลายคนผิดหวังนะเรื่องคน เจ้านายผิดหวังกับลูกน้องพนักงาน บางที เวลในการทำงานของเขาความสามารถของเขา เขาอยู่เวลแค่นี้ระดับหนึ่งระดับสองแต่ว่าเราหวังให้เขาจะไประดับสิบทำงานเป็นแบบระดับสิบเลย อย่างเงี้ยมันก็ผิดหวังเพราะว่ามันเกินความเป็นจริง เพราะฉะนั้นเราจะหวังอะไรที่จะไม่ให้ผิดหวัง เราก็จะต้องประเมินตามความเป็นจริงด้วยว่า เราหวังได้แค่ไหน เราต้องหวังให้มันถูกด้วย เราหวังได้แค่ไหนแล้วเราจะสามารถ ก้าวไปให้สู่เป้าหมายที่เราหวังได้ไหม มันก็จะต้องประเมินตามความเป็นจริง อันนี้คือสิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้ เรียนรู้ทั้งความรู้สึกที่เวลามันเกิดความผิดหวังแล้ว เราจะตั้งรับโดยการสู้ต่อไป เรียนรู้ความผิดพลาดพลาดว่าอะไรมันทำให้เราผิดหวัง หรือว่าเราจะตัดพ้อตัวเอง ด่าตัวเอง โทษตัวเอง แล้วสุดท้ายก็จะต้องมานั่งเป็นโรคซึมเศร้าอย่างนี้ เราจะเอาอย่างนั้นหรือไม่ บางทีคนเราเมื่อเกิดอารมณ์ เมื่อมันคาดหวัง พอรักแล้วมันก็มีการคาดหวังมากขึ้น หวังจะให้คนรักเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ สมบูรณ์แบบไม่มีที่ติ เขาต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้ให้ถูกใจเรา แต่เอาความเป็นจริงอ่ะ ถ้าเรามองอีกมุมหนึ่งของชีวิตมนุษย์เราอ่ะ มันไม่มีใครที่จะ ดีสมบูรณ์แบบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ มันไม่มีใครที่จะไม่ทำผิดพลาด มันไม่มี แม้แต่ตัวเราเองอ่ะ บางทีเราก็ยังทำอะไรไม่ถูกใจตัวเองเลย อย่างอาตมามานั่งพูดธรรมะอย่างเงี้ย มานั่งพูดธรรมะ บางครั้งเราก็ไม่ถูกใจน้ำเสียงตัวเอง ไม่ถูกใจวิธีการพูดตัวเอง ไม่ถูกใจวิธีการแสดงธรรมของตัวเอง บางทีพยายามจะทำให้ถูกใจ มันก็ไม่ถูกใจสักที เพราะฉะนั้นเรื่องของการผิดหวังเนี่ย มันต้องเรียนรู้ กันและกันด้วยอะ เราจะ ไม่เกิดความผิดหวัง มันจะต้องเรียนรู้กระบวนการว่า เรียนรู้กระบวนการให้มันรอบด้าน ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเกิดขึ้นอยู่กับเราอะ มันล้วนแล้วแต่มีเหตุปัจจัย มันสนับสนุนที่ทำให้เกิดอย่างนี้ ทำให้เกิดอย่างนี้ แล้วก็ธรรมชาติของมันมันเป็นแบบนี้ มันเป็นแบบนี้ เมื่อเราเข้าใจความจริงตรงเนี้ย คือเข้าใจความจริงของมันน่ะ มันก็จะทำให้ความผิดหวังของเรามันไม่รุนแรง เมื่อคนรักของเรามันไม่ได้ดั่งใจ ลูกไม่ได้ดั่งใจ ลูกน้องไม่ได้ดั่งใจ ทำอะไรไม่ได้ดั่งใจ ทำให้เราผิดหวัง เราก็เข้าใจว่าเนี่ยมันคือความเป็นจริงว่า เราจะทำให้ทุกคนถูกใจเรา ทำให้ทุกคนแบบสมหวังในตัวเรา มันไม่ได้ มันไม่ได้ อันเนี้ยคือสัจธรรมความเป็นจริง คือถ้าเกิดเรามีความเข้าใจในคน มีความเข้าใจในธรรมชาติของคนหรือของมนุษย์ เราก็จะไม่ผิดหวัง อย่างคำของ พระตถาคตได้กล่าวว่ามันเป็นเช่นนั้นเอง ก็คือมันก็เป็นตามธรรมชาติแบบนั้น ฉะนั้นถ้าเกิดเราเรียนรู้ความผิดหวังเนี่ย สิ่งที่เราจะได้กลับมาก็คือเราจะได้สติ เราจะเกิดสติ เราจะเกิดปัญญา เราจะเกิดสติว่าแม้แต่ตัวเราเองอ่ะ เราก็ยังผิดพลาดได้ เราก็ไม่ใช่สมบูรณ์แบบ กว่าที่จะทำให้บางสิ่งบางอย่างในตัวเรามันเกิด มันเกิดความสมบูรณ์แบบที่สุดณเวลานั้น ถูกใจที่สุดณเวลานั้น เรายังต้องผ่านกระบวนการพัฒนาตัวเอง ฝึกฝนตัวเอง ล้มแล้วก็ลุก คุกคาน มานับครั้งไม่ถ้วนกว่าจะได้ สิ่งที่เพอร์เฟกต์ที่ตัวเองพอใจที่สุดณตอนนั้น คนอื่นก็เช่นเดียวกัน กว่าเขาจะพัฒนาตัวให้ ให้ได้ดั่งใจเราให้สมบูรณ์แบบ ในตอนนั้นเนี่ย มันก็จะต้องใช้เวลา มันก็จะต้องให้โอกาสเหมือนกัน นะ เพราะฉะนั้น ถ้าคนเรา รู้จักให้โอกาสกันเนี่ย แล้วก็มีความเข้าใจกันเนี่ย มันก็จะเป็นสังคมที่อยู่ด้วยกันแบบด้วยความเมตตาจิต ด้วยความกรุณาจิต มันจะไม่ใช่สังคมที่แบบจะคอยยัดเยียด ยัดเยียดสิ่งที่ตัวเองต้องการว่ากูต้องการให้มึงเป็นแบบนี้ มึงจะต้องเป็นแบบนี้ เมื่อมึงไม่เป็นแบบนี้ก็ ทะเลาะวิวาท ก็แตกแยกทำร้ายกันและกัน อย่างนี้เป็นต้น เนี่ยความผิดหวังเนี่ยมันเป็น มันจึงเป็นบ่อเกิดแห่งสติปัญญาก็ได้ เป็นบ่อเกิดแห่ง การทำลายล้างกันก็ได้ ผิดหวังเรื่องความรักฆ่ากันเนี่ยก็มีเยอะแยะเห็นไหม ไปง้อขอคืนดี เขาไม่ยอมคืนดีด้วยก็ฆ่าเขาเอาน้ำกรดไปสาดเขา เนี่ยเราจะเห็นมากมาย เมื่อมันไม่สมหวังมันก็เกิดการทำลายล้าง เกิดการเกลียดชังขึ้นมา เนี่ยเพราะว่าอะไร ก็เพราะว่าเมื่อมันผิดหวังแล้วมัน ไม่ มันไม่เข้าใจ มันไม่เข้าใจธรรมชาติ ของความผิดหวัง มันไม่เข้าใจธรรมชาติของสัจธรรม มันไม่เข้าใจธรรมชาติของคน คนเรามันก็มีเผลอกันได้ มันก็มีผิดกันได้ คนเรามันก็มีระดับต่างระดับกัน บางคนก็สามารถฝึกได้ให้โอกาสได้ บางคนก็ฝึกไม่ได้ให้โอกาสไม่ได้ บางคนก็ทำอะไร แบบยังไงอารมณ์ชั่ววูบหลงไปตามอารมณ์แต่จริงๆเนื้อแท้ก็คือเป็นคนดีอ่ะ เคยไหมบางทีเราก็เผลอทำอะไรชั่ววูบพูดอะไรไปโดยไม่ได้ตั้งใจทำอะไรไปโดยที่แบบ ไม่ได้คิดพิจารณาไต่ตรองให้รอบคอบก่อนมันก็เกิดความผิดพลาด พอเกิดความผิดพลาดไปแน่นอนว่า มันก็เกิดความเสียหายแล้วคนที่เขารักเราคนที่เขาคาดหวังในตัวเรา บางคนถ้าเกิดเขามีความเข้าใจในตัวเราเขาก็อาจจะให้โอกาสเราต่อไป เดินหน้าต่อไปแต่คนที่เขาไม่เข้าใจเขาก็อาจจะเกลียดเราแล้วก็ปิดประตูตายทางด้านด้านจิตใจเขาจะไม่เปิดใจให้เราเลย เราจะเห็นว่าคนที่เข้ามาในชีวิตของเราอ่ะ บางทีบางคนนะอยู่กับเราได้ยาวนานสามารถรับทุกอย่างที่เราเป็นได้ แม้เขาจะผิดหวังในตัวเราแต่เขาก็ยังมีความเข้าใจในตัวเรา แต่กับบางคนเนี่ยเรา พอไม่ให้ประโยชน์กับเขาเมื่อเขาผิดหวังที่เขาไม่ได้ประโยชน์กับเราเขาก็ทิ้งเราไปหรือทำร้ายเรา เนี่ยอย่างนี้เป็นต้นฉะนั้นถ้าเกิดเราสามารถเรียนรู้ความผิดหวังได้เนี่ย จิตใจของเราก็จะเปิดกว้างแล้วก็มันจะเต็มไปด้วยสติปัญญาที่เราพร้อมที่จะตั้งรับ แล้วก็ความคาดหวังก็จะยิ่งน้อยลง เพราะว่าเราเข้าใจตามความเป็นจริง แต่คนที่ไม่เรียนรู้เรื่องความผิดหวังเนี่ย มันมันก็จะไม่เข้าใจตามความเป็นจริงของชีวิตของสรรพสิ่งมันก็จะให้ทุกอย่างเป็นไปดั่งที่ตัวเองหวังทั้งๆที่ความเป็นจริงแล้วอ่ะมันคาดหวังอะไรไม่ได้อย่างแท้จริง มันคาดหวังได้แค่บางเรื่อง มันคาดหวังได้แค่ชั่วคราว มันคาดหวังจะให้เป็นอย่างนั้นได้ได้แค่ชั่วคราวแต่สุดท้ายแล้วทุกอย่างมันเป็นไปตามเหตุปัจจัยทั้งนั้น มันเปลี่ยนไปตามเหตุปัจจัยมันบังคับบัญชาให้เป็นตามใจเราไม่ได้ เราทำได้ดีที่สุดก็คือทำปัจจุบันทำวันนี้ให้ดีที่สุดเท่านั้นเองฉะนั้นการเรียนรู้ความผิดหวังเนี่ยมันจึงมีประโยชน์อย่างนี้เจริญพร